สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวครีมขัดรองเท้านะครับ ที่เห็นในอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็ตาม TikTok ตาม Facebook ต่างๆนะครับ โดยเขาบอกว่าไอ้เนื้อครีมตัวนี้นะครับ ขัดออกทุกงานนะครับ โดยข้างในนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ มีฟองน้ำมาให้หนึ่งชิ้นครับ แล้วก็เนื้อครีมสีขาวโดยจะมีฝาปิดอยู่นะครับ เนื้อครีมก็จะเป็น ลื่นๆหอมๆนิดนึงนะครับ โดยกระปุกเนี่ยก็จะอยู่ลักษณะอย่างนี้เลยครับ ยี่ห้อของจีนหรือของอะไรสักอย่างนะครับ แต่เขาเรียกอะไรนะ โซคลีน โซคลีน Cleansing Cream นะครับ ครับ โดยรองเท้าที่จะมาทดลองวันนี้ก็จะเป็น Ultra Boost นะครับ กับรองเท้าเด็กนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรองเท้านะครับ ที่มีคราบฝังนะครับ แล้วก็รองเท้าเด็กนะครับ ที่มีคราบ ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ก็พอสมควรครับ โดยรองเท้าทั้งสองคู่นะครับ ผมจะใช้แปรงครับ ขัด ไม่ออกนะครับ แต่เราจะมาลองครีมตัวนี้กันเลยครับ อันดับแรกนะครับ ปาดครีมเลยครับ ใช้มากใช้น้อยไม่รู้ครับ ลองเลยครับ จะออกหรือเปล่าครับ คราบฝังแน่นนะครับ เขาการันตีมาว่าออกทุกคราบครับ ก็จะดำๆอย่างนี้นะครับ น่าจะออก แล้วก็ใช้แปรงขัดช่วยครับ ก็จะเป็นลื่นๆนะครับ มาลองอีกครับ ทีนี้เอารองเท้าเด็กครับ เหมือนจะออกนะครับ แต่ว่าก็อาจจะยัง ไม่สุดเท่าไหร่ครับ โดยเฉพาะ ส่วนปลายรองเท้านะครับ จะหนักหน่อย อยู่บริเวณที่หนัง ก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของส้นรองเท้านะครับ ก็ออกนะครับ แต่ว่าออกในระดับหนึ่งนะครับ แต่ไม่ถึงกับสะอาดหมดจด หรือบางที เราซักเนี่ยมันยังขาวกว่านะครับ แต่ตัวนี้ก็เป็นครีมง่ายครับ ไม่ ไม่ต้องเปียกน้ำครับ ในกรณีคราบไม่แน่นมากครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ เมื่อเปรียบเทียบกันแล้วครับ อ่า นี่คือในกรณีของรองเท้าเด็กครับ ข้างหนึ่งทำความสะอาดแล้วนะครับ กับอีกข้างยังครับ ครับ อันนี้ในกรณีของรองเท้าเด็กครับ ก็สะอาดขึ้นครับ แต่ว่าอาจจะไม่สู้เวลาเราซักเองนะครับ ส่วนเนื้อตรงที่เป็นผ้านี่ไม่แนะนำให้ใช้นะครับ เพราะว่ามันไม่ออกครับ ผมลองแล้ว อย่างตรงเนี้ยครับ ดำๆให้เห็นกันเลยครับ แตะครีมมาครับ ตรงที่เป็นหนัง พี ยู หรือหนังแท้นะครับ ก็ออกดีครับ เพราะว่ามันน่าจะเป็นน้ำมันสักอย่างครับ นะ นะครับ แต่ตรงที่เป็นผ้ายังไงก็ไม่ออกเหมือนที่เขาโฆษณานะครับ เนี่ยครับ แล้วทีนี้เรากลับมาดูคู่หลักเราครับ คือตัว Ultra Boost สังเกตเห็นไหมครับว่ามันออกครับ ออกครับ ออกจางๆ ออกจางๆครับ อ่ะ หรือลองด้านในด้วยได้ครับ อ่ะ สำหรับอันนี้คือด้านในครับ อ่ะ ผมจะลองกับข้างซ้ายนะครับ ปาดเยอะๆเลยครับ เขาบอกปาดนิดเดียวก็พอ แต่เราชอบเยอะๆครับ รีวิวให้เห็นกันจะๆครับ ในกรณีคราบฝังไม่เยอะนะครับ ผมว่าใช้ดีครับ ง่ายสะดวกดีครับ แต่ในกรณีคราบฝังแน่นแบบนี้นี่ ต้องทำใจนิดนึงครับ ออกนะครับ แต่ออกบางๆครับ ไม่ถึงกับออกหมดจดเหมือนในรีวิวเขานะครับ ด้านแห้งเช็ดซับครับ แล้วเราก็ทิ้งไว้สักพักครับ เดี๋ยวมันก็จะแห้งเอง นะนี่คือสองคู่ที่ ทำกับไม่ทำนะครับ นะคู่นี้ก็ของเด็กครับ ทำแล้วกับไม่ทำครับ ก็ถามว่ามีความต่างไหมก็ ต่างกันนิดนึงครับ อยู่ที่มุมมองครับ ก็อาจจะสะอาดขึ้นนิดนึง ดูตรงพลาสติกก็ได้ครับ ตรงนี้มันออกนะครับ ที่มันคราบไม่ฝังครับ มันก็จะออกง่ายหน่อยครับ แต่ตรงเป็นพวกบูทเนี่ยครับ มันกินลึกลงไปแล้วมันไม่ออกนะครับ ก็ในรีวิวเขาบอกว่าปากกาเคมงเคมีก็ได้นะครับ แต่ผมว่าไม่รอดครับ ก็สำหรับ ใครที่จะใช้อะไรตัวนี้นะครับ ก็ ตัวนี้ก็เป็นรีวิวตัดสินใจสำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่ต้องการจะซื้อนะครับ ถ้าชอบก็ซื้อใช้ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับ วันนี้ก็มารีวิวเท่านี้ครับ เพราะว่าเราใช้แปรงก็ออกบ้างไม่ออกบ้างนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมครับ